ไคจูคิงก็ปิดไปตัวตัวล้านตัวละล้านบาทนะครับตอน
ตัวละหนึ่งล้านบาทค่ะคุณขา
ครับ มันมีความหนาแน่นของคนที่สนใจสูงนะฮะมี community ที่ดี ซึ่งทำให้เกิดว่าตัวนี้มันเห็นมีมีโอกาสที่มันจะไปได้ไกลนะครับ
ประมาณหมื่นแสนล้านคนกำลังจับจ้องที่พี่หมูอยู่นะคะ
อยากให้มองเป็นเรื่องของการสะสมนะเป็นรูปแบบของงานศิลปะเป็นเพลงนะครับไฟล์วิดีโออะไรต่างๆ
ยอดคนติดตามคือแบบพัฒนาเพิ่มมาเรื่อยๆเลย
ช่วงแรกที่พิมพ์เข้ามาเลยเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของ NFT เกมก่อน ลงทุนใน NFT นะคะ ที่สามารถเอาไปใช้เล่นเกมได้ มันเป็นเกมที่สามารถเราซื้อ
อืม
NFT หรือว่าซื้อ Asset ในเกมเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปเล่นแล้วก็ได้เงินได้ด้วย